บางคนก็บอกว่าไปอยู่กับอาจารย์สมชายอยู่ให้โง่ ก็ท่านโง่เต็มประดาแล้วเราไปอยู่กับคนโง่ก็เหมือนอยู่กับคนตาบอด มันจะได้ผลอะไรต้องไปอยู่กับพระที่มีความเฉลียวฉลาดอบรมสั่งสอน ดูลูกเต้าของเราอ่ะสอนทุกวันมันยังไม่เชื่อไม่ฟัง อันนี้100 วันพันปีท่านก็ไม่สอนโอ้โธ่พอพระคุณนะ ไอ้เรื่องการสอนธรรมะปฏิบัติไม่ใช่ปริยัติแล้วไม่ใช่สอนจะไปอวดไปโอ้ใคร เราสอนลัทธิปฏิบัตินั้นมันไม่ได้มากมายก่ายกองนักหนาหรอกนะ มันอยู่ที่การปฏิบัติเข้าถึงไหมได้ไหม สภาพความเป็นจริงเหล่านั้นที่อาจารย์สอนน่ะครับจิตของเรายอมรับเราหรือยัง เราพร้อมเราหรือยังที่จะรับธรรมะ ทุกอย่างเราเตรียมพร้อมแค่ไหน อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเรา แต่การสอนมากแค่ไหนพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่า นั่งสอนองค์นี้ เป็นเวลานานเท่านั้นปีเท่านี้ปีสอนองค์นั้นเป็นเวลานานเท่านั้นปีเท่านี้ปี ไม่มีอย่างนั้นไม่มี คิดดูแม้แต่พระตนหนึ่ง ไปบำเพ็ญธรรม ตัวเองก็ไม่ได้ผลอะไรเลยไม่มีอะไรเกิด ก็นึกอยากจะเข้ามาหาพระพุทธเจ้าว่าเราเนี่ยมันจริตอะไร เจริญกรรมฐานอะไรมันถึงถูกกับจริต ทำยังไงก็ลุ่มมุมดอนๆไม่เคยขึ้นไม่เคยเกิน พอเข้ามาสู่สำนักของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าถามว่าเป็นไงการบำเพ็ญภาวนา บอกก็ดำเนินยังไงก็ไม่เป็นผลเลยพระพุทธเจ้าค่ะสงสัยจะ การดำเนินกรรมฐานไม่ตรงจริตกระมังไม่ได้ผลอะไรเลย ท่าน นี่ ออกไปนู่น เข้าไปอยู่ในป่านะ ได้ความดีเมื่อไหร่แล้วกลับมาคุยกัน พอดีเข้าไปในป่าพอดี พอดี พวกหมามก็ยังแย่งศพอยู่ บังเอิญศพก็เป็นศพผู้หญิงซะด้วย พอเข้าไปเห็นตกตะลึงเลยตกตะลึง ก็ไปนั่งมองนั่งมองนั่งอ่านนั่งมองนั่งอ่านก็มองใจตัวเองก็มอง ก็พยายามสอนใจตัวเองเขาก็เหมือนเราเราก็เหมือนเขา เด็กที่มันนอนอยู่ในกระด้งยันฟ้ากระเดวกระเดวอยู่คือเหมือนอย่างนี้ ยายแก่ที่หลังง่อมก็เหมือนอย่างนี้ ไอ้ตัวเขานี่ก็อายุอานามก็ประมาณสัก30หรือ30เศษ แล้วเขาต้องไปแก่ไปตายแต่นี่เขายังไม่แก่เขาตายซะก่อน ทุกสภาพของสังขารต้องเป็นอย่างนี้จิตก็ค่อยๆยอมลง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  ยอมรับสภาพความเป็นจริงในลักษณะของความไม่เที่ยง แล้วประคองกับมาความเป็นทุกข์ และสภาพของความไม่เป็นอัตมะตัวตนเราเขา เวลาเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาไม่ได้เป็นตัวเป็นตนอะไรเขาเลย เป็นเพียงแค่ก้อนธาตุอันหนึ่งซึ่งจะต้องสูญสลายไปไม่กี่วันนี้ จิตก็ค่อยรับ หญ้าป่าคอกสามอย่าง ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา จิตรวมเข้าสู่ฐานทันที พอรวมเข้าสู่ฐานก็ปรับจิต ให้ยอมรับสภาพนี้เต็มที่ ก็ย่อนเข้าสู่กามภพชั้นละเอียดก็ติดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับของสมาธิ จิตก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นเพราะเห็นสิ่งเหล่านี้ เป็นกำลังส่ง หรือเป็นสิ่งที่เศร้าสลดแล้ว ก็เลยกลายได้สำเร็จในระยะนั้นเอง เสร็จเรียบร้อยได้แล้วก็หวนกลับมา เข้าไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เทศน์บอกว่า ความยอมรับของจิตนั่นแหละประเสริฐ ถ้าจิตไม่ยอมรับหูได้ยินก็ดีตาได้เห็นก็ดีไม่มีประโยชน์ไม่มีความหมาย ในเมื่อจิตยอมรับสภาพความเป็นจริงนั่นแหละจิตจึงจะคลายภพของจิตจิตจึงจะคลายกิเลสตัณหาออกมา และตัวของตัวเองจะได้เป็นอริยบุคคลขึ้นมาได้เหมือนปัจจุบันนี้ ในเมื่อเราบำเพ็ญมัวแต่ ไปฟุ้งซ่านปรุงแต่งคิดความสำเร็จอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่การครอบคุมจิตใจของเรา ให้มีสติสัมปชัญญะบังคับอยู่ ประสบการณ์ทั้งหลายนั้นน้อมมา พิจารณาให้เกิดไตรลักษณ์สภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จิตก็จะคลายจากภพจากชาติคลายจากกิเลสตัณหารู้สภาวะความเป็นจริงของโลกได้ความว่าโลกวิทูของจิต เพราะนั้นนี่แหละเธอเป็นผู้สำเร็จแล้ว การดำเนินของเธอนั้นไม่ถูกต้องไม่ใช่ไม่ถูกจริตมันไม่ถูกต้อง ยอมรับทันทีพระสงฆ์ทั้งหลายได้ยินก็ทึ่ง เพราะนั้นการสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้มากอะไรเลยเพียงให้อุบายวิธีออกไปเข้าไปในป่านั้นก่อน ได้ความอะไรง่อยออกมา พระองค์รู้แล้วว่าซากศพกำลังหมากำลังทึ่งกันอยู่ พอเข้าไปเจอเข้าก็พอดีเลย ก็น้อมสิ่งเหล่านั้นมาพิจารณาเพราะตัวเองเนี่ยสร้างสติมาพอสมควร แต่การพิจารณาธรรมะหรือว่าโอปนยิกธรรมยังไม่ถูกต้องนัก พอไปเห็นสภาพความเป็นจริงน้อมเข้ามาปุ๊บรับเลย พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่า ไปตั้งสภาการศึกษา เป็นถึงขั้นมหาวิทยาลัยสอบจน7 8 9ประโยคเสียเวลา10 ปี 20 ปี ไม่มี คิดดูแค่พระจุลปันถก ไม่ได้มากเลยบทความ พี่ชายนี่เฉลียวฉลาด เป็นนักธรรมกถึก แต่ว่าเกลียดน้องชายมาก เพราะน้องชายมันโง่เหลือเกินโง่จนไม่รู้จะโง่ยังไง ก็คิดว่าไม่ควรให้น้องอยู่ในศาสนาอับอายขายหน้าไปที่ไหนก็ความโง่ความซึม ท่องอะไรก็ไม่จำ สวดมนต์สวดพรก็เขาก็ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างการพูดการคุย ไม่มีความรู้วิชาการอะไรจะมาแสดงออกให้เป็นการเชิดหน้าชูตามีแต่ความอัปยศอดสูอับอายขายขี้หน้า พี่ชายก็บอกว่า สึกดีกว่านะ สึกเถอะ ไปทำมาหากินยังชีพเถอะ มีส่วนเหลือเล็กๆน้อยๆเรามาทำบุญทำทานยังเป็นบารมีอยู่มันขาดทุนทุกวันเราไม่ได้อะไรนี่ น้องชายก็สึกก็สึก ไม่ว่าแล้ว ก่อนจะสึกไปกราบพระพุทธเจ้าทีนึงกันเถอะ พอบวชมาไม่ได้เจอพระพุทธเจ้านี่ สมัยเป็นฆราวาสได้กราบได้ไหว้จริงอยู่ แต่ตอนเป็นสมณะแล้วนี่พระพุทธเจ้ายังไม่กายเข้าไปใกล้ที่ของเราเลย เราติดตามไปกราบดีกว่า ทางตกลงไปจะพาไปเอง ก็เข้าไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้า พอเข้าไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อยวันนั้นเกิดบังเอิญซะด้วย เขานิมนต์ไปสวดมนต์ฉันเช้า ก็เป็นนั้นว่าองค์นี้เชี่ยวชาญ ก็ให้เป็นผู้ดำเนินงาน ส่วนน้องชายก็ถูกเข้าไปกราบพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกเฮ้ย เป็นไงภาวนา ภาวนาไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยแย่จริงๆ ข้าพุทธองค์คิดว่าสึกดีกว่า รักษาศีลห้า ประกอบสัมมาอาชีพส่วนเหลือก็จะได้ทำบุญทำทานเพื่อบารมี พระพุทธเจ้าเอ้ยเอา ยื่นผ้าขาวๆไปยืนอยู่นู่นไป ลูบผ้าแล้วก็บริกรรมละโชละนังละชังละติ ก็ไปลูบอยู่นั่นนะลูบไปลูบมาลูบไปลูบมาลูบไปลูบมา ผ้าของพระพุทธเจ้าขาวสะอาดเนี่ย ค่อยๆดำหมองเข้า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 จนโอ้ สภาพของมนุษย์เนี่ยสกปรก อาหารการบริโภคเป็นของสกปรก อาหารการบริโภคทั้งหลายเหล่านั้นมาจากเนื้อมาจากปลามาจากสัตว์มาจากผัก ก็ล้วนแต่สภาพของเขาอยู่ด้วยความสกปรก แม้แต่ผักอาหารของผักที่ดูดขึ้นมาก็ของสกปรก อย่างขี้คน ขี้วัวขี้ควายปุ๋ย ที่เขาใส่ลงไปก็ล้วนแต่เป็นของสกปรก เขาก็ดูดเอาน้ำสกปรกเข้ามาหล่อเลี้ยงตัวเขา สรุปแล้วก็หมายความว่าแม้แต่ผักก็คือของสกปรกนั่นเอง เอามาหล่อเลี้ยงร่างกายมันจึงเกิดความสกปรก มองให้ลึกลงไปอีกสภาพของความสกปรกนั้น แม้แต่เมื่อวานนี้เราก็เห็น แกงกับ พระเนียนเผลอเลอไม่ได้ล้างจนกระทั่งถึงตอนเช้า พอเข้าไปถึงโอ้โหมันเหม็น ต้องไปล้างทำความสะอาด จึงได้ความชัดเจนว่าอาหารอันที่บริโภคเข้าไป ในระหว่างปรุงใหม่ๆร้อนๆมันก็น่าฉันหรอกนะ แต่ปล่อยไว้อีกสักเดี๋ยวจะเหม็นบูด นานๆเข้าเหม็นเน่า อย่าว่าเอาเข้าไปในท้องเลยแม้แต่มือถูกยังไม่เอาเพราะนั้นของอันนี้เข้ามา บำรุงรักษาร่างกายหรือบำรุงร่างกายให้เติบโตมีความเป็นอยู่ได้มันก็เป็นของสกปรกนั่นเองมันร่างกายของสกปรกนี่ ค่อยๆพิจารณาเรื่อยไปค่อยๆใช้สติบังคับจิตค่อยๆยอมรับเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป ก็เห็นสภาพ ของความสกปรกของร่างกาย ค่อยจับไล่ไปไล่มาไล่มาไล่ไป ก็ได้ความชัดเจนลามไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปทุกอย่าง จนคู่ควรจะเป็นพระอรหันต์ก็สำเร็จทันที จนกระทั่งที่สุด พระจุลปันถกนี้ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในงาน แต่อาตมาจะว่าเล่ายาวก็ยาวเลยจะเอาสั้นๆซะเลยถ้าเล่ายาวมันยาวเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เก่ง พอเข้าไปถึงเสร็จเรียบร้อย ผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็อังคาสเรียกว่าถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระสงฆ์ พอเสร็จเรียบร้อยพระพุทธเจ้าบอกจุลมณฑกวันนี้เทศนาให้บรรดาญาติโยมฟังด้วย พอพูดแค่นั้นพี่ชายสะดุ้งเลยสะดุ้งเลยว่าเอ๊ะ ทำไมจะให้น้องชายเราขึ้นมาทำอย่างนี้ เขาประจานเลยที่อย่างเงี้ยขึ้นไปเดี๋ยวก็ประจานดิ ว่าน้องชาย เอ๊ะน้องชายก็เกิดไปจริงๆซะด้วย แหม แล้วกันไม่รู้ตัวของตัวเองซะแล้วจะขึ้นไปทำไมขึ้นไปก็ขายหน้าอย่างเดียว แม่อยากจะจับแขนดึงแต่ที่ผ่าเข้าไปไม่ได้ น้องชายก็ด้อมด้อมด้อมขึ้นไปบนอาสนะจริงๆ เสร็จเรียบร้อยพอเขาอาราธนา ศีลให้ศีลอาราธนาธรรมให้ธรรม กลายเป็นสอนธรรมะอย่างวิจิตรพิสดารธรรมะที่ลึกที่สุดเอาขึ้นมาให้ตื้นที่สุด ฟังเข้าใจแจ่มแจ้งธรรมะคืออะไร ท่านชี้แจงถึงธรรมชาติสิ่งที่ได้เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหู ธรรมชาติทั้งหลายเหล่านี้คือธรรมะ ใบลานตำราที่เขียนไว้คือฝอยไม่ใช่ของจริง สภาพของจริงที่เราเห็นนั่นคือธรรมะ เราเห็นของจริงเราอ่านของจริงคืออ่านธรรมะ แต่คนมันไปหลงฟุ้ง ไปดูตำราตำราแค่ฝอยไม่ใช่เรื่องจริง ของจริงๆก็สิ่งที่ประสบด้วยตาด้วยหู สภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สภาพของความเป็นจริงในโลกน่าหลงระเริงหรือไม่ อ่านของจริงอันนี้เรียกว่าอ่านธรรมะ ไปนั่งอ่านไอ้หนังสือเรียกว่าอ่านตำราไม่ใช่ของจริง ท่านสามารถเอาธรรมะอย่างลึกที่สุดขึ้นมาชี้แจงให้ฟัง ตามสภาพความเป็นจริงเด็กก็ฟังได้ผู้ใหญ่ก็ฟังได้ เกิดความซึ้งในธรรมะน้องพี่ชายตกตะลึง พอจบแล้วเอ๊ะ อะไรเป็นอย่างนี้ขึ้นมาได้วะ อะไรมันเป็นขึ้นมาได้ โจทย์กันกันใหญ่โตพระพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละ ไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งมหาวิทยาลัย สอนแล้วเมื่อจิตเข้าถึงที่แล้วย่อมสามารถสิ่งที่ถูกที่ควร ย่อมสามารถสิ่งที่จริงๆในโลกเอาของจริงๆมาคุยกัน ไม่ต้องไปยกคัมภีร์วินัยที่ไหนมาเอาเรื่องจริงๆมาคุยกันเลยนี่คือธรรมะ เพราะนั้นจุลมณฑกนี่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ด้วยการยืนพิจารณาแค่คู่เดียวก็ได้สำเร็จแล้ว นี่ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรจะไปสอนหรือว่าไปเรียนกันอะไรมันมากมายก่ายของนั่นล่ะเรียนแล้วมันจำได้แค่ไหนแล้วปฏิบัติได้หรือเปล่า พระพุทธเจ้าสอนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองแต่ว่าเอาจริงเอาจังครอบคุมจิตใจให้รับรู้ ในการเคลื่อนไหวสมบูรณ์เสีย อย่าไปเผลอไปเลย กิริยาการให้สงบระงับแล้วก็ครอบคุมจิตใจประสบการณ์ทั้งหลายทั้งปวงน้อมนำมาพิจารณาให้จิตยอมรับเรื่อยๆก็ยัดเยียดไปเลยเดี๋ยวก็ได้ผลเอง แต่นี้พวกเรามันทำไม่ติดต่อกัน ไม่ได้ทำ24 ชั่วโมงทำกันประเดี๋ยวประดาว มันถึงไม่ได้เกิดผลอะไรกันเพราะฉะนั้นเอากันจริงอาจารย์ปั้มอยู่10 ปีนะ ฟังนิดๆเหมือนกันแต่ปั้มกันอยู่10 ปี จนกว่าที่จะ ในใจได้10 ปี ทุกวันนี้ก็มีความอิ่มเอิบในสิ่งที่ตัวเองได้นิดเดียว อวดได้ว่าอาจารย์มีคุณธรรม แต่ว่าไม่มากนิดเดียว ถึงแม้จะนิดเดียวอาจารย์ก็ภาคภูมิใจอย่างที่สุด จะพยายามประคับประคองความดีของเราอย่างที่สุด จะพยายามกระทำทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นอุปการะต่อความดีหรือธรรมะอันมีอยู่ให้อย่างสมบูรณ์ อุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่จะเป็นอันตรายต่อธรรมะนี้จะพยายามหนีให้ไกลที่สุด เว้นให้ไกลที่สุด ทุกวันนี้ลูกศิษย์มองเห็นอยู่ทุกวันอาจารย์ดิ้นรนเพื่ออะไร ถ้ามองไม่ชัดเจนก็ อาจจะไม่ชัดถ้ามองให้ดีๆอาจจะชัดเจน อาจารย์ทำอยู่สองอย่างหนึ่งเพื่ออุปการะความดีที่มีอยู่สองต่อเติมความดีที่ยังไม่เกิดไม่มีมันเพิ่มพูนขึ้น อันสามเพื่อนำพาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ได้สร้างบารมีเพื่อต่อเติมให้สูงยิ่งขึ้น เพราะพวกเรามันต่ำก็มีกลางก็มีสูงก็มีผู้ที่สูงก็จะเด่นขึ้นผู้ที่กลางก็ปีกขึ้นให้สูงผู้ที่ยังต่ำอยู่ก็คืบคลานขึ้นมา ผู้ที่ยังไม่ได้มีบารมีพอสมควรจะดึงขึ้นมาให้รู้จักการทำบุญทำทานสะสมบารมีกันสักที อาจารย์ทำอย่างนั้นมีสองนัยยะด้วยกันอย่างนั้นอันนี้เล่าสู่กันฟังนะ วันนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันมันไม่โง่ไม่เง่อหรอกถ้าเราทำได้ไม่โง่พระจุลปันถกยิ่งโง่โง่กว่าอาจารย์ด้วย ยังสามารถเข้าใจธรรมะเนี่ยนะเพราะนั้นเราสอนกันจะไปเอาเรื่องอะไรมาสอนกันมากมายนะ ไอ้พวกที่สอนมากๆพอแป้มๆอยู่นี้อาจารย์นั่งหัวเราะลูกเดียว